สวัสดีครับพบกับพี่เก่งในรายการบ้านงูยิ้มทาง พี เค ปราการเคเบิลทีวีแห่งนี้นะครับวันนี้นะครับรายการบ้านงูยิ้มของเรานะครับก็มีภารกิจฉุกเฉินนะครับมีการแจ้งมาว่านะครับมีหมูป่าพเนจรบาดเจ็บนะครับซึ่งเป็นหมูป่าตัวใหญ่มากนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเหตุการณ์ในการรักษาหมูป่าในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าหน้าที่ท่านนี้กันก่อนเลยนะครับ
ผมชื่อน้องอาร์มนะครับ เป็นสมาชิกของ กลุ่มแวมไพร์แวนทีมนะครับ มีประชาชนขอความช่วยเหลือหมูป่า ได้รับบาดเจ็บที่ขานะครับ ก็เลยประสานไปทางพี่เก่งอีกทีนึงนะครับให้พี่เก่งประสานคุณหมอวีให้นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูหมูป่ากันเลยครับว่า เอ่อเขาบาดเจ็บขนาดไหนแล้วตัวเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เดี๋ยวหมอมาแล้วลูกอืม เหมือนเขาจะรู้นะเนี่ย ว่าเออเดี๋ยวหมอมา
แล้วตอนนี้นะครับคุณอาร์มก็พาเรามาถึงจุดที่หมูป่านอนอยู่นะครับเรียกว่าเป็นหมูป่าขนาดใหญ่เลยนะครับไม่ทราบว่าแก่หรือยังดูท่าทางเหมือนจะแก่แล้วด้วยนะครับ
แก่แล้วครับแก่อายุเยอะแล้วครับอายุเยอะ
ครับ นะครับแล้วก็ ผอมนะครับเหมือนหมดแรงนะครับแล้วก็ที่ที่สำคัญคือมีมี
ผอม บาดแผลฉกรรจ์อยู่ตรงนี้ครับบริเวณข้อขาข้างซ้ายด้านหลัง
มี ครับผม อ่าฮะ
นะครับ ที่ตอนเรามาเจอ น้องก็ยกขาขึ้นนะไม่สามารถที่ว่าจะเอาขายั้งกับพื้นได้นะครับ
ครับผมแล้วตอนที่ตอนที่มีคนมาแจ้งเขาแจ้งว่ายังไงบ้างครับ
ครับเบื้องต้น เขาแจ้งว่าเป็นหมูพลัดหลงมาไม่มีเจ้าของนะครับ แล้วก็ได้มา หาของกินข้างบ้านของคุณป้า ค
คุรับ
ณป้าก็เลยออกมาดูนะครับ ก็เจอว่าน้องบาดเจ็บเนี่ยว่า โดนอะไรมาอะไรประมาณนี้ครับ ว่ามีเลือดป้าเขาก็เลยเอาทำแผลให้จากที่สอบถามป้ามาป้าเลยทำแผลให้
อ๋อ
แล้วก็เอากล้วยเอาข้าวอะไรให้กินครับ
อืม มันมาอยู่กี่วันแล้วทราบไหมป้าเล่าอะไรบ้างไหมฮะ
ที่สอบถามผู้แจ้งมานะครับคุณป้าบอกว่ามาอยู่นี่ได้วันนี้วันที่เจ็ดพอดีครับ ก็คือหนึ่งอาทิตย์แล้วที่น้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนเช้ามากินข้าวกับป้าป้าก็ให้ แล้วก็น้องจะหายไปนอนอยู่พักหนึ่งแล้วก็จะมากินใหม่ วันนี้สงสัยจะเดินไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยนอนอยู่นี่ทั้งวันเลย นอนอยู่ตรงจุดนี้ทั้งวัน
อ๋อ อ่าเห็นว่ามีคนจะรับไปอุปการะด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวน่าจะมารับพรุ่งนี้ครับส่วนคนที่รับเขาก็เลี้ยงหมูป่าอยู่เหมือนกัน
นะครับ
แต่ว่าเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะรับอุปการะเจ้าตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอารถมาใส่
เห็นเมื่อกี้เล่าว่าป้าเนี่ยเขาบอกว่าหมูป่าเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยหลายวันแล้ว
ครับประมาณเจ็ดวันแล้ว
นะครับ ครับผมแล้ว พอมาเห็นสภาพหมูป่าหมดแรงแล้วมีบาดแผลคุณป้าเป็นยังไงบ้างครับ
คุณป้าก็ดูแลอยู่กับน้องทั้งวันครับ อยู่กับหมูนี้ทั้งวันเลยครับ
ทั้งวันเลย อ๋อ
อยู่กับอยู่กับหมูทั้งวัน เพราะว่าสงสารว่าหมูเจ็บอะไรประมาณนี้
อ๋อก็แกเลี้ยงมาแค่เจ็ดวันแกก็สงสารแล้ว
ครับ ใช่ครับแกก็สงสารมีความผูกพัน
อ่าฮะอ๋อ
วันนี้ป้าแกก็เลยมานั่งเฝ้าเลย เพราะว่าทางทีมงานบอกว่าเดี๋ยวจะมีหมอมารักษาป้าเขารู้สึกดีใจครับว่าจะมีหมอมาช่วย
อืม ครับผม
ก็เลยเฝ้าทั้งวันไม่ไปไหนเลย
ครับ และนี่นี่นะครับก็คือเจ้าหน้าที่นะครับ น้องอาร์มนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับป้าท่านนี้กันเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณป้านะครับ ที่แจ้งข่าวเกี่ยวกับหมูป่าตัวนี้มานะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับผม
สวัสดีค่ะ
ป้าครับเอ่อหมูป่าตัวนี้มันมายังไงไปยังไงครับเนี่ย
ก็เขาเดินมากินข้าวทุกวันเลย เช้าเย็น
ครับผม
พอกินเสร็จเขาก็กลับไป ตอนเย็นก็มาอีกรอบ กินเสร็จเขาก็กลับไป
อืม ครับผม
ก็เป็นอย่างนี้มาอาทิตย์กว่าแล้ว
อ๋อ อาทิตย์กว่าแล้วใช่ไหม
ใช่ เขาเจ็บมากไง เมื่อเช้าเลือดออกเต็มเลยที่ขา
อืม ครับ
ก็เช็ดแล้วก็ใส่ยาได้แค่นี้ ยาเขากินเขาก็ปิ้นออกหมด
โอ
ให้ยาแก้อักเสบไง
้ แล้วเรามีการไปตามหาเจ้าของไหมว่ามีเจ้าของ
ตามค่ะ ไป
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีไปที่เมืองโบราณเขาบอกไม่ใช่ของเขา หมูเขาอยู่ครบ
อ๋อ
แล้วก็ไปวัดโสธรนิมิตร
อืม
เห็นวินมอไซค์บอกหมูวัด
ครับ
ก็เลยไปที่วัดไปหาหลวงพ่อ เขาบอกไม่ใช่ หมูเขาไม่มาไกลขนาดนี้หรอก
อ๋อครับผม
ก็เลยต้องอุ๊ยทำไงดีเนี่ย
อ่า
อยากให้เขาเจอเจ้าของไง
ครับครับครับ ก็คือคุณป้าตามหาเจ้าของบริเวณนี้แล้วก็บริเวณที่คิดว่าจะมีอย่างเช่นตามวัดตามเมืองโบราณตามอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะแต่ก็ไม่มีใครรับเป็นเจ้าของก็ไม่มีเจ้าของ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
นะครับผมมามาอยู่เจ็ดวันเจ็ดวันในในเจ็ดวันที่มาอยู่ทีแรกๆไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมฮะ
เจ็บมาตั้งแต่แรกเลย
อ๋อเจ็บมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ขาบวมแบบ แต่เมื่อเช้าเนี่ยเขาไปเกี่ยวอะไรมาอีกเลือดท่วมตรงนี้เลย
อ๋อ
เจอเขาก็มีแผลอยู่แล้ว แผลหลายวันด้วยมันอักเสบบวม
อ๋อแต่ว่าเขายังเดินได้เขายัง
เดินแบบกระดกกระดกกระดกไปเงี้ย
อ๋อครับผมแต่เขายังกินได้ใช่ไหมกิน
สงสาร โอ้โหกินเยอะมาก
กินเยอะมาก
ข้าวเป็นหม้อเลยน่ะ
อ๋อ
กล้วยอีก
ก็เรียกว่ามาอยู่อาทิตย์หนึ่งตั้งชื่อไว้แล้วด้วย
เรียกเขาจัมโบ้
<laughs> จัมโบ้แล้วเขารู้เรื่องไหมภายในอาทิตย์นี้ที่เราอยู่กับเราเนี่ยฮะ
ก็เวลาเขากินเสร็จอ่ะ ก็บอกนอนพักก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไป เขาก็นอน
ครับ อ่าฮะอ่า
พักหนึ่งแล้วเขาก็เดินกลับ
แต่วันนี้วันนี้เดินไม่ค่อยไหว
ใช่ ก็ไปแอบนอนตรงนู้นก็ทำหลังคาให้เขาแดดร้อน
อ๋อ ครับ
แล้วก็เดินมาตรงเนี้ย
อ๋อเห็นว่านี่ทิ้งหลานมาดูหมูเลยเหรอฮะ
บอกดูไปก่อนจะเฝ้าเขาไง
ครับ
เพราะรู้ว่าหมอจะมาเดี๋ยวถ้าเขาไปปุ๊บมันจะตามไม่เจอแล้ว ก็เลยคอยนั่งเฝ้าคอยดูเขาอยู่
อืม
เวลาเขาลุกเขาอะไรก็จะมาลูบหัวบอกรอก่อนนะ เดี๋ยวหมอมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ดีใจอ่ะที่น้องเขาแบบประสานงานให้ดีมากเลย โล่งอกอ่ะเครียดเมื่อเช้าร้องไห้เลย
ครับ
ดูแล้วเป็นอะไรบ้างครับ ดูจากบาดแผล
ผมว่าบาดเจ็บจากผมว่าน่าจะรถชนนะ เพราะว่าที่เขาเดินแทบจะไม่ไหวเลยแล้วมีแผลที่ขาหลังเนี่ย มันน่าจะเป็นการกระทบกระแทกแล้วก็ มีการเฉี่ยวชนเกิดขึ้น
ตรงตรงข้อข้อเท้าด้วยใช่ไหม
ข้อเท้า
ตอนนี้นะครับคุณหมอวีของเรานะครับก็ได้รักษาหมูป่านะครับเจ้าจัมโบ้นะครับโหที่เรียกว่าคุณหมอเนี่ยมาจากของหลวงเลยเรียกว่าฝ่าฟันรถติดมาถึงขนาดนี้ถึงสมุทรปราการนะครับคุณหมอเป็นยังไงบ้างครับคุณหมออาการของเจ้าจัมโบ้
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับก็ไกลเล็กน้อย อ่าโดยรวมดีนะฮะยังทานอาหารได้ยังกินได้แล้วก็ ขาที่เจ็บเนี่ยเจ็บบริเวณข้อเท่านั้นไม่มีจุดที่มีการแตกหักของกระดูกแต่อย่างใด
ครับ
นะครับแต่ว่ามีแผลเกิดขึ้นที่บริเวณข้อแล้วก็เริ่มมีการติดเชื้อนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นการบาดเจ็บของข้อเป็นหลักนะครับ
ครับ
ส่วนตัวกระดูกอะไรเงี้ยเรายังไม่พบว่าคลำดูนะครับยังไม่ยังไม่พบว่าตรงไหนจะมีรอยที่เป็นรอยแตกชัดเจนไม่มีนะครับแล้วน้องก็ยังวางเท้ารับน้ำหนักได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไม่เป็นห่วงเรื่องการแตกของกระดูกแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องของข้อที่มีการอักเสบอยู่ตอนนี้
อืม
ครับผม
แล้วต่อจากนี้ไปครับจะดูแลรักษาเขายังไงครับ
ก็อาจจะมียามาให้คนเลี้ยงนะครับแล้วก็ให้มีการทำแผล
ครับผม อืม
ถ้าได้ทุกวันยิ่งดี
ครับผมประมาณสักกี่วันคุณหมอ
นะครับ ผมว่าสัปดาห์หนึ่งน่าจะเห็นผลบ้างละ
น่าจะเห็นผลนะครับครับผมแล้วต่อ
ครับผม
ยาให้ยา อ่าหมอได้รักษาฉีดยาอะไรไปบ้าง
เมื่อเมื่อสักครู่ได้ฉีดยาปฏิชีวนะนะครับลดการติดเชื้อนะครับแล้วก็ ยาลดอาการบวม อักเสบลดปวดให้เขาด้วย
อืม ครับ
ครับผม
และนี่ก็คือภารกิจของคุณหมอวีภารกิจหนึ่งนะครับช่วยหมูป่าพเนจรนะครับซึ่งไม่มีเจ้าของและมาอาศัยอยู่ที่บ้านป้าเจ็ดวัน
ฮะ <laughs> ครับ ฮะ
ป้าถึงขั้นร้องไห้เลย
ดีใจ
<laughs> ดีใจนะครับที่มาเจอคุณหมอด้วยนะครับแล้วก็เจ้าจัมโบ้ก็ได้รักษาไปในระดับหนึ่งนะครับผมอืมนะครับอ่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับโอ้โหที่
ดีใจครับผม ครับ ครับผม
อยากให้พี่เก่งไปพูดคุยเกี่ยวกับสัตว์นะครับติดต่อพี่เก่งได้ทาง Facebook บ้านงูยิ้มนะครับอ่าแล้ววันนี้นะครับพี่เก่งกับหมอวีนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ